มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีถึง 10 นาฬิกาทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับวันนี้วันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นะครับผมอัศริอัศมะแอร์นะฮะ คือเป็นภาพใหญ่ของทางจังหวัดปัตตานีจริงๆเมื่อวานนี้ก็มีภาพของท่านรัชดาธนาดิเรก นะฮะที่มาที่ปัตตานีมีท่านพลเรือตรี สมเกียรติผลประยูร แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางน้องๆผมที่อยู่ที่สอบต.เนี่ยเขาส่งข่าวมาบอกว่านายกปลื้มฮะ นายกปลื้มปัตตานีเมืองปูทะเลโลกคืบหน้าพร้อมแจกลูกปูแสนตัวแรกเดือนมกราก็คืออีก2เดือนข้างหน้าเนี่ย คือหลังจากที่ผมจำเดือนไม่ได้แล้วที่ท่านนายกมากับทีมงานทางท่านโฆษกท่านอีกหลายๆท่านนะครับที่มาที่ อำเภอโต๊ะโสมตำบลโต๊ะโสมอำเภอยะริง ปัตตานีเราได้มีการถ่ายทอดเสียงถ่ายทอดสดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ท่านรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนพิเศษนะเธอมีหมวกหลายใบนะฮะคนเก่งนะฮะ มีภารกิจหลายอย่าง ในฐานะผู้แทนพิเศษรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีท่านนายกเนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความยินดีต่อความก้าวหน้า ของนโยบายปัตตานีเมืองปูทะเลโลกซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้จังหวัดปัตตานีเป็นศูนย์กลางการผลิตปูทะเล นะเนื่องจาก พื้นที่อ่าวปัตตานีและก็บริเวณใกล้เคียงมีพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมสมบูรณ์อย่างมาก เกษตรกรมีความสนใจและก็ที่สำคัญกำลังการผลิตนะปัจจุบันยังมีเพียงพอต่อความต้องการบริโภคของตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้ทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ได้เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนร่วมกับกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยสนับสนุนให้มีการจัดตั้งโรงเพาะพัก สัตว์น้ำของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี นะครับซึ่งทางคณะได้นำเทคโนโลยีการเกษตรมาประยุกต์ใช้ในการผลิตแม่พันธุ์ปูทะเลการอนุบาลลูกปูรวมถึงการ บูรณาการกับหลายภาคส่วนในการปล่อยพันธุ์ปูทะเลลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติการส่งเสริมการประกอบอาชีพเลี้ยงปูในพื้นที่นากุ้งร้างและก็นาเกลือร้าง นะครับแล้วก็ส่งเสริมการเลี้ยงปูคอนโดปูเป็นการขุนปู นะเป็นแบบคอนโดทั้งนี้ทางพลเรือตรีสมเกียรติผลประยุทธ์เลขาสบต.เนี่ยผมเรียกย่อๆนะฮะโดยได้รายงานต่อท่านนายกว่าขณะนี้โรงเพาะพักสัตว์น้ำมีความพร้อมที่จะเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการในวันที่ 19 ธันวาคมเดือนหน้านี้แล้วนะ แล้วก็พร้อมที่จะกระจายลูกปูจำนวน 100,000 ตัวแก่เกษตรกรในเดือนมกราคม ในระยะต่อไปก็จะสามารถผลิตได้ในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัว มากไปกว่านั้นยังได้ขยายเป้าหมายการจัดตั้งโรงเพาะฟักสัตว์น้ำทะเล สัตว์น้ำครอบคลุมทั้งพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ที่ปัตตานีแล้วก็สงขลา แล้วก็ฝั่งอันดามันก็จะอยู่ที่กระบี่สตูล อีกทั้งจะมีการเชื่อมโยงกับภาคการท่องเที่ยว ซึ่งปัจจุบันมีการกำหนดเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยวของชาวมาเลเซีย ที่จะต้องมาเยือนเพื่อรับประทานอาหารทะเลที่ปัตตานีโดยร้านอาหารในพื้นที่จะรับซื้อปูโดยตรงจากเกษตรกรทำให้เมนูปูเนี่ยเป็นจานเด่นของจังหวัดกินปูปัตตานี เจอกันใหม่นะฮะหมดเวลาแล้วมีเรื่องพูดอีกเยอะแยะเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ